แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ
ป่านนี้เพิ่นไปเชิญเราขึ้นมา เจ้าอย่าพลาด
เมื่อนี้เสาร์วันที่12แล้วครับ
ยังมือเศร้าไป
สอพาโชคกับ
ต้องไปน้ำก็ได้ไปกุดแห่ไปแห่มาแตะพุ่นนะ
ถึงมาที่ดอนปูเนี่ยแหละครับมาที่ดอนปูตาครับเมื่อนี้ก็
แม่เพิ่น
ผู้ผาขาวเพิ่นสิขึ้นมา
แวะมาเยี่ยมพ่อล้อมครับกับพ่อได้แวะคุยกับเราโดนเมื่อ
จ้ะ
มันบ่อยากไป
แล้วครับเมื่อนี้ก็แวะมาหาเราครับ
กุดแห่สู้สิไปกราบอีหยังแข่สู้ไปกราบมันจะกินหัวว่าซั่น
ครับ
แล้วว่า
เพิ่นว่า
มานี่ก็เห็นพ่อล้อมอยู่นี่ก็เลยสิแวะไปคุยกับเราครับ
กราบผู้พิบูลใครแน่แต่กราบสู้ไปกราบอีหยังแข่ว่าซั่นเราว่า
บางหนึ่งเพิ่นมาแก้บนว่าสั่นพ่อล้อมว่าโอ้มีเรา
ผู้พิบูลผู้ไอ้นั่นเราบอกผู้ไอ้ท่องมาเรา
อูแล้วก็มี
กราบผู้พิบูลบ่ไปหยังแต่ว่าสู้อย่าไปกราบแข่มันสิกินหัวสู้
ผลไม้ครับเอา ให้เบิ่งผลไม้ปูเด้อครับเอาขึ้นมาเบิ่งผลไม้ปู
อยู่กุดแห่ ปูอยากขึ้นมาไอ้ลูกชายไปหาเอา
เอามานี่เป็นยังผู้ใดมา
ให้จำดาวไฟจำเราบ่ได้ไปฮับเราใจพื้นไปฮับเราสิไป
โอ้แล้วที่ถ่ายอยู่พี่
ถ่ายอยู่พี่อยู่จุ่มสีพี่
เอา
ผมก็สิถ่ายอยู่พี่ผมก็สิไปจุ่มสี
เงินยังคือมาเขียนแดงจึงครึ่งไว้ 15นี่น้อเนาะ
ไปอยู่น้ำภายใน ต้อนรับน้ำเล่า
ถ่าต้อนรับเพิ่นอยู่พี่เนาะ
ครับ
ถ่าต้อนรับผู้
หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นละ 15อยู่หันละ
เบิ่งผลไม้ปูเด้อครับเด้อ
เห็นบ่อยู่กล้วยหั่นน่ะ
โอ้15ผู้ใดมาเขียนให้เนาะ15นี่เนาะ
15 หน่วยกล้วย ราคากล้วย
โอ้15ราคากล้วยเลขก็สิออก15 51นี่บ่ฮึ
เลขเมื่อวานนี่บ้านไอ้ มาหน้าสีนวล ไปได้มากกับ15 ไปไถหน้าน่ะ
บ่
เอา
นั่นละตัวนั่นละ
ขึ้นไปไถหน้าได้15ที่พ่อล้อม
ไปไทยใส่เนาะ
ไอ้ไปกระซิบบอกหูถูจิตไปไถหยังไถเดือกไถเดือนเศร้าใส่แม่ว่าซั่นอยากไล่ว่าซั่น
โอ้เราอยากไล่
โอ
บาดนี้เคย้เลยซึมบอกหูใส่หู15ว่าซั่น
พี่น้องหน้าสีนวลแม่นทีนี้แต่เก่า
ไอ้ทุไปซื้อเอาบาดนี้ยังมันเศร้าไปเบิ้งอยู่ขี่ไถ15อีก
โอ้ยเพิ่นฝันคิวเถอะดีเนาะแต่เก่า
ถ้าเจ้าได้แสนสองแสนอยู่เพิ่นมา
โอ้ยนี่เด้อพี่น้องยุดหน่วยกล้วยนี่ละ15
แต่ว่าพ่อใหญ่ล้อมได้05
ใกล้กัน
โอ้อันนี้นี่อยู่อันอิหยังก็แก้วมังกรนี่มัน8กับ5ดินี่ อันนี้แก้วมังกรเป็น8กับ5 ยักษ์สิเป็นตัวใดล่ะพี่น้องแต่ว่าเห็น8แล้วครับ
ดีดิ เมียนบ่
เห็น8กับ 5เอา 8อีเลียนละ
เดี๋ยวเด้อ เอาทั้งนี้เลข8
ได้8เดี๋ยวอยู่ใต้นี่ดิ
เลข 8ชัด
นี่8แล้วก็5เนี่ย แต่อยู่หน่วยกล้วย
นี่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 
ก็คือราคากล้วยล่ะครับ15ครับ
นี่มาเบิ่งดู นี่เดี๋ยวหลีกมาทั้งหลัง
ตัวนี้ก็ได้อันนี้ก็8คือกันนะอันนี้ก็8นั่นได้อยู่ใต้หน่วยนี่
เดี๋ยวเบิ่งกัน
ครับเอาเดี๋ยวสิมาทางพอหลอมครับบาดมาคุย8 กับ5
8 ยังก็เห็น สอพระโชคเห็น8กับ5 บ่
ครับ ทั้งนี้เห็นแต่หนึ่งไก่ละพี่น้องทั้งนี้ก็ได้ หนึ่งไก่ปูเด้อทั้งนี้
เด้อพี่น้อง เห็น8ครับ
8ชัดเจนแล้วครับ
8 ชัดเจนค่ะ ไปทั้งนั้นก็เห็นนั่นละ15เด้อค่ะ ปูเพิ่นได้กินหนึ่งไก่
สวัสดีครับพ่อล้อมครับ
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีค่ะพ่อล้อมค่ะ
หวัดดีหวัดดี
ไปยังไงได้ข่าวว่าฝันดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่
คืนนี่ฝันว่าได้น้ำเปล่าคุ้ยว่าซั่นมีคุ้ยสี่ตัวว่าซั่น
ครับ
บาดนี้ตัวหนึ่งบ่ยอมมาเลยตัวหนึ่ง มุดน้ำมุดในไปว่าซั่นไปบังคับขึ้นมาบ่ยอมขึ้นมาคุ้ยตัวหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ตัวสามตัวนี้ขึ้นมาว่าซั่น
โอ
ขึ้น้มาจะไปป้องเอานะ
อืม
สู้เอาจนพอแห้งไอ้สู้เอาคุ้ยนะ
อืม
ได้สามตัวว่าซั่น
โอ้ได้สามตัวคือนิมิตหมายดีแท้น้อบัน
ตัวที่สี่บ่ ได้แต่ว่าตัวที่สามนี่ได้ว่าซั่นสามตัวเนี่ยได้เบิดทั้งสาม
โอ้ ตามตัวนี่ได้ขึ้นมาหมด
ได้ขึ้นมาได้สามตัว
โอ
ตัวที่สี่บ่มา
้
ตัวที่สี่บ่มาตัวได้สามตัวขึ้นมา
มันหมายความว่าจังไดเนาะบาดนี้เนาะ
เอาพ่อล้อมได้เลขตัวใดคือฝัน คักแถบาน
ได้ 05ฝันว่าญาไปหาน่ะ
อืม
อืม
ไปก็อยู่มาต้องให้พุ่นนี่
อืม
ไอ้ ฝันว่าเพิ่นย่างออกจากวัดไอ้ปู่หมันน่ะ ย่างน้ำก้นรวยรวยอยู่ผู้ยิ่ง มีแต่ผู้เฒ่าว่าซั่น
ค่ะ
ที่นำไปเอาผู้เฒ่าย้ายนั่นน่ะก้นบัดเต่าไหอยู่บัดเต่าไหพุ่นน่ะ
ค่ะ
เงินบ้านเลขที่เพิ่นน่ะ ที่นำไปหาเอาบ้านเลขที่05ว่าซั่นถึงเวลาแล้วที่เอาไปนำเอาเราขึ้นมาว่าซั่น
โอ
โอ้้
ไอ้ เห็นบ่ว่าซั่นเอิ้นถามเราแม่ยายสิไปไส สิไปนำเอายายอยู่บ้านเลขที่05ว่าซั่น
อุ้ยฝันคัก
คือฝันคักแต่ละว่าเลขที่05
อ้อยก็สิแม่นเพิ่นจะให้ลูกหลานน่ะจมแล้วให้แต่ผู้อื่นลูกหลานผู้ดูแลบ่ให้ว่าซั่น
อืม
ยามขึ้นมาฝันเลย
อืม
มาฝันนี่แหละที่เลี้ยงควายนี่แหละที่
เรื่องกล้วยนี่ล่ะ เมื่อคืนนี่ฝันเรื่องกล้วย
โอ้จมปากจมคอหาเพิ่นติ
จมแต่มื้อนั้นก็จมว่าบัดลูกหลานผู้ดูแลแท้ดิ บ่มีแนวฮอดทอดสิซื้อเด้อต่อไปเงินมันก็ หอดไปเรื่อยเด้อทรัพย์สมบัติลูกหลานที่เก็บไว้ว่าซั่นเบิดไปเรื่อยใส่ไปนำเบิดไปนำ
<laughs> อืม
คันบ่ให้ก็บ่มีแนวสิซื้อให้ ขึ้นให้อีพอเด้อว่าซั่น
อืม
อืม
เมื่อวานนี่บ่มีบักพร้าวแล้ว กูกินในของหวานแซ่บแซ่บซั่นวันไปซื้อนั่นมาให้เราวัน
โอ
ซื้อ้ไอ้ขนมสั้นกับกล้วย
โอ
ขึ้นให้เราแซ่บหั่นแหน่
้
ครับ
โอ้
ไปเข้าพ่อใหญ่จ้ำเพิ่นกู้โอ้กูกินของหวานแซ่บปานหยังว่าซั่น
โอ โอ้
<laughs> เราได้กิน
พ่อใหญ่จำเว่าเมื่อวานนี่แมันบ่
เออกูโอ้ของหวานแซ่บคือหยังนี่ว่าซั่นผู้ขึ้นแม่นลูกแม่นหลานพี่ขึ้นให้หั่น
อืม
ซื้อขนมสั้นเช้าบาท
โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นมักขนมสั้น
สิแม่นตัวสิแซ่บแต่ตัว
แม่น
<laughs> แซ่บว่าซั่น
โอ้มื้อวานนี่บ่ได้มาปู่เพิ่นบอกหยังแน่ล่ะพ่อล้อมมื้อวานนี่
บ่ได้มา
บ่มากก็บ่เป็น
เพิ่นเว้าหยังแหน่หมู่บ้านปู่
เพิ่นปู่ติ
ครับ
จ้า
เมื่อวานนี่เพิ่นว่า เพิ่นถาม พวกวัดแสบงถามปู่ซั่นยาปู่อยู่ชื่อว่าได ปู่บ่มียาปู่บ่มีเมียว่าซั่น
อื
โอ้
ม
เพิ่นว่าน่ะ
จ้า
แต่บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อายุปู่เท่าไหร่ว่าซั่น
จ้า
ถาม
ค่ะ
อายุปู่อยากรู้จักอยู่บ่ปู่สิบอกว่าซั่น
จ้า
9585ซั่น
โอ้
อายุ
ว่าอายุยังคือจังสั่นเนาะบาดนี้
อายุ 958
เอา
9585ที่อายุปู่
ให้บวกเอาก็ได้ว่าซั่น
ให้บวกเอาเดี๋ยวเด้อ
โอ้
9585ว่าซั่นอายุ
โอ
สูกับ้ปึกแท้สูบวกเอาตัวว่าซั่น
อืม
9585ที่เมื่อวานนี่ที่สุดโอ้
เออเออ
โอ้ยบ่ได้มาเนาะ
เพิ่นบอกว่าจังสั่นล่ะแม่ติ
9585อายุกูว่าซั่น
อืม ลูกก็บวกเอาตัวติ
เออ บวกเบิ่งดูมัน เท่าใดกูบ่ฮู้จักแต่ว่าบวกเอาว่าซั่นอายุกูเฮา9585ว่าซั่น
อ๋อครับ
กูบ่มีเมียเทื่อดอกมีแต่บริวารว่าซั่นเชี่ยวหมากว่าซั่น
อืม
มีแต่บริวารบ่อยากเกี่ยวหมากกันบ่
แต่เชี่ยวหมากนี่เป็นบริวารเพิ่น เป็นญาณล่ะแต่ว่าเป็นบริวารเพิ่น กูบ่มีเมียว่าซั่น เอ้ากูคืออยู่โสดได้ว่าซั่น หัวนี่ว่า ถือใจหัวฟาดหัวยุ่มเย่ยย่อยอยู่
หลวงพ่อจำ
วาดได้ไหมมันดีใจ
อายุ
ดีใจว่าซั่น
ว่านหัวบ่หัวโดนๆ
เพิ่นบ่ได้หัวโดนแล้วป่านนี้เพิ่นก็เลย กูบ่มีเมียมีแต่
9585ติ
อายุปู
บริวารที่ถูกที่เกี่ยวหมากอยู่หั่นว่าซั่น
อายุปู
บริวารปู่ว่าซั่นปู่บ่มีเมียว่าซั่น
9585
9585
อ๋อ
แปด
เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
แต่เล ขฝันพ่อล้อมพัน
เขียนเอาใช่ไหม
05เนาะ
พ่อล้อมฝันได้เนาะ
พ่อล้อมฝัน
ฝันว่ายานแล้วเนาะ
05
เพิ่น
พ่อล้อม
ฝันว่ายามาบอก
ก็ขึ้นแรก ก็ฝันว่าน้ำขึ้นมาจากน้ำอยู่ไสนั่นล่ะ
ล้อม
ขึ้นมาน้ำอังขึ้นมาอังขึ้นมาน่ะ ควายเขาเจ้าผูกไว้อยู่4ตัวว่าซั่น
05นี่เนาะพ่อล้อมเนาะ
แม่น ได้ไปแก้ตัวควายมันดีใจเต้นดงๆอยู่
อืม
พอใหญ่จำเลยว่าเราก็เลยว่า เลขที่เขาว่าซั่น
งวดนี้
อืม
คืออยู่
เพราะว่าน้ำมันขึ้นน้ำเกี่ยวกับน้ำนี่ดีเลยว่าซั่นแล้วว่า
อืม
น้ำอังขึ้นมาท่วมขึ้นมาท่วมขึ้นมาน้ำแกงซ้ำนี่
โอ
ก็จะเป็น้น้ำดอนนี่ตัวมันเป็นน้ำเป็นนั่นเนี่ย
ครับ
บ่บอกอื่นบ่มีเนาะ
อืม
ครับครับ
นี่แหละ ไอ้ มักสูญหายอ่ะใครมันขึ้นเป็นลงกับมีหนึ่งเนาะ
อืม
1 กับ0มันเปลี่ยนกันเป็นได้เด้
ถ้ามันขึ้นก็แม่น15เนาะพ่อล้อมเนาะ
แม่นนั่นเด้15เด้เขาเจ้าบ้านบุญนั่น
เขียนไว้แน่ขันมัน
บ้านนาศรีนวลเขาเจ้าก็ได้ 15เนาะ
นั่นละ 15
ได้15นะ อยู่ข้างดวกช่วงไอ้ปูซีโทก็ได้15 ก็หานี่มาแล้วล่ะเลขไอ้รหัสน่ะรหัสปูน่ะ
15 รหัสปูนี่หามาแน่นอน
รหัสนี่
หาพันยกมือยิงเสียยาวัดเนี่ย
เนาะ โอ
ครับค้รับ
บุยยากะมา
ยาบ้านสะแบงมาเขาอีตังว่าดน
ย่าบ้านสะแบงนี่สิเป็นบริวารปู
เป็น
แม่นบ่
บ่
ยาปทุมมาเลย
อันนั้นยาปทุมมาเด้ซุ่ม
โอ้ย่าปทุมมา
ยาสีปทุมมาเด้เราเป็นร่าง
มาให้
ย่าสิ
เทียม
จังเสร็จแล้ว
โอ้ยจะแม่นมาบ่ทัน
เอาแป้งมาถวายให้ยาอยากได้แป้งกับไอ้แนวแป้งเนี่ยลิ้สตึกว่า
โอ
โอ้
ซั่น
เราเอิ้นบ้างได้ก็
ลิปสตึก
ลิปสติกคนโบราณ
ลิดสตึก
บอกว่าชัด
ลิปสตึก
แปลกคือเอิ้นแบบนั้น
ลิปสติกนั่นละเพิ่น
เอากับโบราณเนาะตะกี้เนาะ
โอ้
ลิปสติกกันละเฮาเอิ้นแต่ว่าเพิ่นเอิ้นแต่สมัยโบราณเพิ่นเอิ้นลิปสตึก
โอ้อัน ล่างเทียมเพิ่นไปซื้อมาถวายมันบ่
ซื้อมาถวายมีแป้งมีหยัง
ครับ
มีไอ้แนวแต้มนะลิปสตึกว่าซั่น
ครับครับครับ
ลิดสตึก
คุณบริวาร
โอ้
เนาะ
ปู่เห็นบ่คุณ เห็นบ่นี่ต้นไม้
โอ้นั่นมาแล้วมาแล้วเอา
สองตัวตัวเห็นบ่
เอาขอบคุณพ่อล้อมหลายๆนะครับเด้อมื้อนี้ครับ
เอาสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะพ่อล้อมจ้า
สาธุสาธุแม่นแล้วล่ะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วเพิ่นจะนั่น
จ้าจ้า
ใส่นอบริวารปูเนี่ยเอา มาแล้วเด้อพี่น้องบริวารปู
ถึงเวลาเพิ่นจะให้ลูกให้หลานแล้ว
ถึงเวลาแล้ว แต่ทุกงวดเพิ่นก็อันให้เป็นหลายหลายตัวงวดนี้บ่หลายตัวดินี่
บ่
เนาะ เอามาบวกกัน
เพิ่นว่าให้บวกกันเพิ่นเลย
9585นี่มาบวกกัน สิได้สามตัวนี่ค่ะ
จะได้สามตัวนะ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เบิดเนาะ
ครับนี่แหละครับ
มันออกหลายรางวัลเด้เพิ่น
แนวท
แม่นอยู่
ว่าน่ะ
างพ่อล้อมมือนี้พ่อล้อมก็ให้แนวทางไว้แล้วเด้อครับ
ออกรางวัลได้ก็ได้
พี่น้องครับ แนวทางก็
นี่เด้อค่ะพี่น้อง
ได้
ไอ้ผู้เพิ่นไปพระเจ้าของบ้าน
ความฝันแล้วก็เทิงได้ แนวทางที่ปูเพิ่นมาลงประทับร่างพ่อล้อมมือว่านนี่ครับ
ผู้ได้9585
แล้วก็แนวทางจากหน้าสีนวลกับ15ครับ แนวทางจาก อายุปูกับ
9585 กันเอาเด้อพี่น้องบวกกัน
8595นี่ครับ8595สันอายุปูสันครับเอา
มาแล้วมันสิได้ตัวใด
แต่ว่าไอ้
ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เขามารับชมรับฟังครับ
เลขพ่อรอด
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เขามาครับ
ฝันว่ายามาบอกเนาะค่ะ
ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
มีบางที่
ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
ไว้นี่0515
การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
คือเลขพ่อรอด
ให้ใช้สติครับ ในการลงทุนครับพี่น้องครับ
05
คลิปนี้ก็คือสิพ่อแค่นี้แหละครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนให้ลำลำรวยๆเฮงๆครับ
ได้ไปป้องกับกล้วย
โชคดีครับสำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 และงวดต่อๆ
นี่แล้วว่าได้สาม
ไปป้องขึ้นมาได้สามตัวว่าซั่น
ไปครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แล้วบัดนี้